เพื่อนๆ คริปโตตะวันนี้ นะจะมา แนะนำนะฮะการเล่น BombCrypto บน Android นั่นเองนะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีก็คือนะครับต้องไปติดตั้ง นะเจ้าแอปนะเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Kiwi browser นะครับ KIVI นะเพื่อนๆก็ search Kiwi browser นะครับ Kiwi นะลอง search Kiwi อย่างเดียวก็ได้ กีนะก็จะเห็นนะครับเป็นรูปนกกีวีนี่เองนะครับนะแล้วก็ ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นะสิ่งต่อไปก็คือเพื่อนๆก็ต้องมี ลง นะครับตัว MetaMask Extension นะส่วนขยายบนเบราว์เซอร์นะครับเพื่อนๆก็ search MetaMask นะครับ หรือว่า search extension ก็ได้นะ MetaMask extension ก็ เราสามารถไปติดตั้ง MetaMask extension ของ Chrome ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สังเกต URL ให้ดีนะครับว่า มันเป็น URL ของ Chrome ใช่ไหมนะฮะ นะก็ เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตั้งนะครับเจ้าตัว MetaMask นะบน Kiwi browser นะฮะเพราะว่าเหมือนกับ Kiwi browser เนี่ยทำโดย Google หรือเปล่านะไม่ใช่หรือว่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะฮะเพื่อนๆก็ นะครับเมื่อเพื่อนติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะเอา Face Key เอาอะไรมาก็ มันก็จะมีเห็นไหมครับว่ามันก็จะมี MetaMask ด้วยนะฮะซึ่ง MetaMask เราก็สามารถที่จะ เข้าบัญชีอะไรของเราก็ได้นะครับ เห็นนะเพื่อนๆน่าจะเห็นสกรีนใช่ไหมฮะเนี่ยก็เพื่อนก็ นะครับ สามารถเข้า MetaMask ได้นะ นี่นะฮะสมมุติว่าอันนี้ก็เป็นบัญชีของผมนะครับก็จะเห็นว่ามันก็ โอเคมีเหรียญมีอะไรอยู่นะฮะก็ทำได้เหมือนปกตินั่นเองนะ ทีนี้โอเคเราก็ นะเข้าไปที่ เว็บไซต์ของเกมนะครับ BombCrypto ก็ได้ นะ ทีนี้ นะถ้าเข้ามาเว็บไซต์ปกติเนี่ยมันก็จะไม่มีปุ่ม Play ให้นะครับเพราะว่าเราต้องเข้าไปที่ต้องไปเลือกเป็น Desktop Site นะฮะไปกด Desktop Site นะไปกดให้เป็น Desktop Site แบบนี้นะครับก็คือเว็บไซต์ ปกตินะเราก็สามารถที่จะ Play Now ได้นะฮะได้นะฮะนะตัวนี้ก็ต้องดูว่ามันเป็น Desktop Site ไหมครับให้เหมือนกับ ไซต์ของ คอมนั่นเองนะครับเป็นเว็บไซต์ของคอมพิวเตอร์นะฮะโอเคนะครับ นะซึ่งนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปเช็คดูว่าเอ้มันผูกกับ MetaMask หรือยังนะฮะเพราะว่าใน MetaMask เนี่ยมันก็จะมีให้ confirm นะว่าผูกหรือยัง เนาะเดี๋ยวผมตอนนี้นะมัน connect อยู่ผมจะลอง นะครับ ลบเจ้าตัว BombCrypto ออกนะเพื่อจะ disconnect นะครับ เพื่อลอง disconnect ดูนะ มันก็จะมี data MetaMask ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะ นี่นะฮะสมมุติเอาใหม่นะ refresh ใหม่นะครับ มันมาตอนแรกมันก็จะ ให้เรา connect wallet ก่อน นะแต่ว่า มือถือผมช้านิดนึงนะฮะมันบางทีมันอาจจะเล่นไม่ได้นะแต่ว่า connect show ได้นะครับ นะเราก็ต้องเลือกบัญชีครับสมมติผมใช้บัญชี10นี้นะฮะก็เลือกบัญชีแล้ว นะครับทำการ connect เรียบร้อยแล้วนะฮะก็กลับไปหน้า BombCrypto นะครับก็ประมาณแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เล่นได้นะฮะเข้าเล่นได้นะถ้าใครเข้าไม่ได้ก็อาจจะต้อง นะใช้ VPN นิดนึงนะครับ นะของผมก็มัน connect ได้แต่ว่ามัน นะครับโทรศัพท์มันช้านิดนึงมันเข้าไม่ได้นะฮะก็ อันนี้ก็ ประมาณแบบนี้นะครับนะสำหรับ นะการตั้งค่า นะฮะ เล่น BombCrypto บน Android นะครับด้วย Kiwi browser โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะฮะก็น่าจะนะเหมือนก็ใช้ MetaMask ปกติแค่นั้นเอง นะครับ ก็ถ้าเพื่อนสงสัยตรงไหนก็ถามมาแล้วก็ฝากติดตามกันนะครับ พอผมกดออกปุ๊บมันเข้าได้เลยนะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เดี๋ยวนะฮะ ผมปิดอีกเครื่องนึงก่อน เดี๋ยวมีปัญหา นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูฮีโร่ได้นะฮะ นะ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าของผมมัน นะฮะมือถือมันช้านะครับ ก็ กดไม่ได้นะฮะคนอื่นก็เขาก็เล่นปกตินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ